สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง monster สี่ดาวผู้เล่นเริ่มต้นแล้วกันนะครับถ้าแบบมีปั๊บเนี่ยสามารถที่จะเก็บไว้เพราะว่าจะได้ใช้ในอนาคตนั่นเองครับก็จะมีตัวไหนยังไงบ้างนะครับผมก็ไปรับชมกันเลยนะครับผมอ่าฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ wankung ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มที่ไปทีละธาตุกันก่อนแล้วกันนะครับเน้นย้ำนะครับอันนี้เป็นสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะครับทุกคนนะคือจะได้มาเนี่ยเก็บไว้ก่อนก็ได้ในอนาคตอาจจะได้ปั้นนะเป็น monster สี่ดาวเนาะเออมาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก็ตัวแรกเนี่ยถ้าถ้าได้มาเนี่ยคือควรเก็บไว้ก็คือจิ้งจอกนะผมอ่ะจิ้งจอกเก้าหางนะครับผมทำไมถึงแนะนำให้เก็บตัวนี้ไว้นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเอาไปใช้ในคอนเทนต์ บี เจ ห้า นะครับที่เราเรียกกันว่าเออเออสามหัวสามหัวตัวนี้จริงๆควรเก็บไว้นะอาจจะไม่ได้แบบมีความหวือหวามากมายนะผมแต่ว่า lead พี่แกเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับเป็นการเพิ่มนะครับผมพลังโจมตีให้กับ monster ธาตุไฟเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับผมก็มาดูตรงข้อมูลตรงนี้นะครับการใช้งานก็จะหนักในคอนเทนต์เอ่อ บี เจ ห้า นะครับหรือสามหัวกันที่เราเรียกกันเนาะอ่ะอันนี้สำคัญมากนะคนถ้ามีปั๊บเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยเก็บไว้ก่อนอาจจะไม่ได้ใช้หรอกแต่ว่าจะเริ่มใช้แบบ ไอ ดี แบบเริ่มฟาร์ม rune ได้แล้วนั่นเองครับ rune มันใช้งานง่ายมากนะใส่เป็น rune แบบสามไฟคือจบนะประมาณนั้นละกันนะเออ อันนี้คือตัวแรกนะผมอ่ะต่อไปตัวที่สองนะผมตัวที่สองก็คือเมียไฟเราจะเรียกกันว่าเมียไฟเนาะเอ่อตัวของซีฟิสนะครับผมก็คือเป็นตัวหนึ่งที่เอามาลงในเรื่องของเอ่อ บี เจ ไฟเหมือนกันนะครับผมอ่ะก็การใช้งานก็จะประมาณนี้ครับอ่ะเป็นทีมแบบเออตัวน้องเนี่ยตายเกิดตายปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นการล้างสถานะแดงเนาะล้างเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะได้ฮิวด้วยอย่างเงี้ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เออใช้งานได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับในคอนเทนต์สามหัว บี เจ ไฟเนี่ยใช้งานได้ดีมากๆแบบโซโล่นั่นเองอันนี้คือควรเก็บไว้นะถ้าได้มาเนี่ยเก็บไว้ก่อนละกันนะครับผมอ่าประมาณนั้นละกันเนาะ ต่อมานะครับอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ครับนินจาธาตุไฟนะตัวเนี้ยจริงๆของน้องเนี่ยจะใช้งานเป็นหลักนะก็จะเป็นในคอนเทนต์แบบการตีคนอย่างพวกเอ่อ กิววอลซิกวอลนะครับแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือลงหอได้ลงหอที่จะเป็นชั้นวาแสงอ่ะเอออันนี้ลงได้นะครับเก่งมากๆเลยนั่นเองครับอาจจะเก็บไว้ก่อนก็ได้นะตัวนี้คือโอเคอยู่พอสมควรนะครับผมประมาณนั้นละกันนะอันนี้จะเป็นผู้เล่นเริ่มต้นนะ <laughs> เน้นนะครับว่าปูพื้นฐานสำหรับผู้เล่นเริ่มต้น monster ภาพรวมทั้งหมดเด็กก็จะเป็นในคอนเทนต์แบบเอ่อ พี วี อี หรือสายฟ้ามากกว่าสายตีคนเนี่ยผมยังไม่อยากจะลง detail เยอะถ้าแบบตัวไหนที่มันเก่งๆจริงๆอันนี้อาจจะลง detail เยอะให้ละกันนะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะเออก็แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็น monster fusion ด้วยเนาะแต่ว่าถ้าเปิดได้มาก็ควรเก็บไว้ก็คือตัวของน้องแวมไฟนั่นเองครับแวมไพร์ธาตุไฟนะครับตัวนี้ก็เก่งไปได้เยอะนะครับผมโกเลมเออมังกรได้นะครับเนโคได้นะครับแล้วก็หอก็แจ่มแมวแวววับตัวนี้เป็นตัวที่แบบปูพื้นฐานได้ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับแวมไฟนะฮะ <coughs> ต่อไปนะครับผมสำหรับตัวของแส้ไฟนะครับผมก็แส้ไฟเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาลงในคอนเทนต์ตัวของ บี เจ นะครับผมอ่ะหรือรอยแยกปัตตภีหรือสามหัวที่เราเรียกกันนั่นแหละนะครับผมก็จะเป็นตัวของแส้ไฟนั่นเองนะครับอ่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะเรียกได้ว่าดีทั้ง lead นะ lead ตัวของน้องเนี่ยเป็น lead เพิ่ม critical เนี่ยแบบ all around เนี่ย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ damage แรงมากด้วยนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ damage จัดจ้านมากๆเลยนะครับผมประมาณนั้นละกันนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ส่วนตัวผมใช้งานนะไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นใช้ไหม แต่ตัวเนี้ยถ้าแบบ เราได้มาในช่วงแรกๆเนี่ยเวลาที่เราลงหนอนสีมันจะลงง่ายมากเพราะว่าเออตัวเนี้ยมันมี skill heal แบบเยอะมากอะ skill สอง heal heal แรงมากๆเลยนะแล้วก็จะเป็นการเพิ่ม buff ดาบนะครับ skill สามก็จะเป็นการแบบเพิ่ม buff ดาบได้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ spam buff ดาบได้ค่อนข้างที่จะถี่เลยแล้วก็สามารถ support ได้ด้วยเป็น damage ได้ support ได้แล้วก็แบบเออเป็นตัวที่สามารถที่จะมาแบบ buff ดาบแบบถี่ๆได้นั่นเองนะครับเป็นตัวหนึ่งที่ลงหนอนสีได้แบบแทบจะทุกอย่างเลยนะยกเว้นหนอนที่ลงไม่ได้ก็จะเป็นหนอนธาตุน้ำนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันลงได้หมดเลยนะครับเป็นตัวที่แบบอเนกประสงค์จริงๆนะครับสำหรับตัวของพัดธาตุไฟนั่นเองครับเก่งโคตรๆนะอันนี้จริงๆเชียร์มากๆเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวของพัดไฟนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมอีกตัวหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้นะครับผมอัศวินเวทมนต์ธาตุไฟนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าแอสตานั่นเองครับตัวของแอสตาเนี่ยบทบาทหนักๆของน้องเนี่ยจะเน้นหนักในทางคอนเทนต์ตัวของเนโคโพลิสเป็นหลักนะฮะตัวนี้จะเอามาลงในเรื่องของพวกเกี่ยวกับเรื่องเนโคไวอะไรเงี้ยเป็นทีมเฉพาะเนาะที่สำคัญคือน้องมันยังสามารถลงในเรื่องของเอ่อหนอนสีได้นะครับเอ่อ dungeon ของวิญญาณได้นั่นเองครับคือมันไปได้เยอะจริงๆทุกคนผมก็รู้สึกว่าตัวของเอ่อ เขาเรียกว่าไงนะลาพิษไฟเนี่ยเป็นอีกตัวนึงที่เก่งมากๆนะครับถ้าใครที่มีก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับผมเป็นเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าใช้งานเยอะแล้วก็คุ้มค่ากับการปั้นมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าได้มาช่วงแรกเนี่ยเก่งเก่งเลยนะครับปรับปรับไปใช้ได้เยอะนะครับผมต่อไปครับอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ต่อให้ มันไม่มีจักรเออมันไม่มีบูมมันก็เก่งนะผมจักรไฟเนี่ย <coughs> จะเป็นที่นิยมในการใช้ในการลงแบบพวกเกี่ยวกับอ่าในการเปิดเกาะนะครับผมที่เจอเจอเนี่ยก็จะเป็นตัวของ dungeon เอ่อมังกรนะครับอ่ามัน dungeon มังกรนะครับแล้วก็ตัวของ dungeon เอ่อบอสวิญญาณนะครับผมเอ่อโถงวิญญาณประมาณนี้นะครับแล้วก็ยังสามารถตีคนได้ด้วยนะครับผมลง Necro ก็ได้นะแต่ว่าถ้าลง Necro เนี่ยมันจะต้องมีบูมเข้ามาแซมๆนั่นเองนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเก่ง เก่งเลยนะครับผมสำหรับตัวของจักรไฟนั่นเองนะครับคือต่อให้ไม่มีบูมพี่แกก็ก็เก่งอะครับประมาณนั้นละกันเนาะเออประมาณนี้นะครับอืมแล้วก็ต่อมานะครับผมอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเก่งนะครับก็คือตัวของโอนิมุชาไฟนะครับตัวนี้จริงๆจะเริ่มโดดเข้ามาในคอนเทนต์แบบการตีคนแซมๆแหละแต่ว่าตัวของพี่แกเองอ่ะก็ยังจะสามารถที่จะลงในเรื่องของแบบเอ่อนอนสีได้บาง phase ในการที่เราขาด damage เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่ทำ damage แบบไม่สนใจธาตุอะไรมากมายเงี้ยคือสามารถที่ทำ damage ธาตุน้ำได้แรงมากๆจาก skill ของมันอ่ะคือมันเน้น เอ ที เค อย่างเงี้ยคือมันไม่ต้องสนใจในเรื่องของพวก cri rate cri dam อย่างเงี้ยครับมันเน้น เอ ที เค เป็นหลักเลยครับมันก็เลยทำ rune ง่ายมากๆนั่นเองครับสำหรับตัวของโอนิมุชาธาตุไฟครับตัวนี้เป็นตัวที่เก่งมากๆอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับผมอ่าก็ monster ธาตุไฟก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมตกหล่นตัวไหนไปก็ขออภัยด้วยจริงๆอันนี้จะตอบให้ไปทีละธาตุละกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินเนาะก็ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยและที่สำคัญคือคอมเมนต์ด้านล่างคลิปให้ผมทีนะครับว่าคอนเทนต์แบบนี้มีประโยชน์หรือเปล่านะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะก็วันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึง monster ธาตุน้ำสี่ดาวที่ผู้เล่นเริ่มต้นห้ามกินนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยถ้าได้มาเนี่ยคือพยายามเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะได้ใช้ในอนาคตนั่นเองนะครับผมก็ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ WAN KUNG ด้วยนะกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาพูดถึง monster สี่ดาวกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ monster สี่ดาวธาตุน้ำตัวแรก ห้ามกินเลยก็คือผัวน้ำอันนี้เราจะเรียกกันว่าผัวน้ำนะทุกคนนะบางตัวผมอาจจะเรียกฉายาหรืออะไรก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมผัวน้ำเนี่ยเป็น monster อีกตัวหนึ่งที่จะเรียกได้ว่าเก่งมากๆนะครับผมเก่งแบบ คือมันไม่ควรที่จะเป็น monster สี่ดาวแกมันเกิดมันควรเป็น monster ห้าดาวเว้ยมันเก่งจริงนะครับผมเอ่อตัวของผัวน้ำนะครับผม skill ที่หนึ่งของน้องเนี่ยมีการปรับมาใหม่นะครับก็คือเป็นการตีแล้วก็มีโอกาสลดเกจของศัตรูลงเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผม skill สองก็คือตีแล้วก็ลดเกจได้นะครับผมอ่ะแล้วก็ skill ที่สามก็คือตีแล้วก็แบบเหมือนคล้ายๆกับแช่แข็งพร้อมกับ slow นั่นเองนะครับ skill ของน้องเนี่ยครบเครื่องมากๆจริงนะเป็นตัว ซี ซี เอามาหยุดศัตรูได้นะครับเก่งมากตัวนี้จริงๆการใช้งานของน้องเนี่ยในช่วงเริ่มต้นเนี่ยสามารถลง golem ได้ครับมังกรได้ครับผมแล้วก็หอได้เก่งมากๆนะครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นเลยนะครับผมตัวนี้นะครับทำ rune ง่ายสุดใส่เป็น Extra Turn กับแม่นยำได้ก็คือจบนะครับผมทำ rune ง่ายไปทุกที่เก่งโคตรๆถ้าเต็มสิบผมให้ตัวนี้ร้อยหนึ่งอ่ะทุกคน <laughs> คือมันเก่งขนาดนั้นอ่ะขนาดที่แบบว่าแกคะแนนเต็มสิบกูให้ร้อย <laughs> มันเก่งจริงนะเว้ยจริงทุกคนไม่ควรเป็น monster สี่ดาวเลยตัวเนี้ยเอออันนี้คือตัวแรกนะผมอ่ะ ต่อไปตัวที่สองนะครับตัวนี้จะได้ใช้งานแน่ๆในอนาคตนะครับก็คือทีมตัวของการฟาร์มเร็วนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าเอ่อมังกรมังกรเร็วนั่นเองนะครับผมทีมที่ใช้ในการลงในเรื่องของมังกรเร็วนะครับนี่ทีมเนี้ยหลายคนก็สั่งส่วนตัวผมเองก็ใช้นะเป็นทีมที่ผมใช้แบบบ่อยมากเป็นทีม main meta เลยนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวของทีมมังกรเร็วเนี่ยทำ rune ไม่ได้ยากมากแต่ว่าคือจริงๆ stat อาจจะต้อง perfect นิดนึงนะครับผมอ่ะแล้วก็ <coughs> ตัวของไพ่น้ำเนี่ยเก่งมากนะผมนอกจากที่ตัวของน้องเนี่ยจะเอามาลงในเรื่องของมังกรแล้วอ่ะมันยังสามารถลงในโคได้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือมันจะสามารถที่จะเอามาสาสารในคอนเทนต์แบบเอ่อ Arena RTA แล้วก็ Guild War Six War ได้เป็นอีกตัวหนึ่งที่อเนกประสงค์จริงนะสำหรับตัวของไพ่ธาตุน้ำนะครับก็ rune ที่แนะนำส่วนมากก็จะเป็นทีม damage นะครับเป็น rune ตัว A หรือ rune rune โทสะแล้วก็ rune เอ่อ crit rate อะไรพวกเนี้ยที่เราใส่ใส่กันนะครับเป็นทีม damage เนาะตัวนี้เป็นตัวที่เก่งมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนั่นเองนะครับ <coughs> ต่อไปครับผมตัวที่สามนะครับผมอ่า ที่แนะนำให้ปั้นเออที่แนะนำให้เก็บไว้ก็คือหมวยธาตุน้ำหมวยน้ำจริงๆอ่ะผมใช้งานน้องค่อนข้างที่จะเยอะมากๆสามหัวก็ใช้เอ่อตระกูลน้องสี่เนี่ยผมใช้งานหมดและที่สำคัญคือน้องลง Necropolis ได้ด้วยนั่นเองครับเป็นอีกแก๊งหนึ่งที่เอามาลงในเรื่องของ Necropolis ได้ค่อนข้างดีมากๆนะผมสำหรับแก๊งหมวยนะครับเกือบทุกธาตุเลยนะลง Necropolis ได้หมดเลยนะครับตัวเนี้ยจริงๆอ่ะใช้ <coughs> การใช้งานอ่ะจะเป็นการ burst damage เป็นตัวที่ทำ damage คล้ายๆกับตำแหน่งอิโนมืดอะไรประมาณนั้น แต่ว่าตัวของน้องเนี่ยมันมีดีตรงที่ว่า skill สามของน้องเนี่ยเกราะแตกได้ด้วยนะครับผมเอ่อ rune ที่แนะนำก็จะเป็นในเรื่องของสาย damage ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ rune ตัว A ก็ดี rune โทสะก็ดี หรือเป็น rune crit rate ก็ดีนั่นเองครับเนี่ยมันเอามาลงในเรื่องของสามหัวได้นะครับผมแล้วก็นอนสีได้ เก่งมากๆเลยนั่นเองครับผมอืมประมาณนี้ เป็นตัวที่เอามาเล่นคอนเทนต์ พี วี อี ได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับผมสำหรับตัวของหมวยธาตุน้ำนั่นเองนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับผมสำหรับอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้คือถ้าได้มาเนี่ยผมแนะนำให้ให้เก็บไว้นะครับ ก็คือตัวของน้องราชาคนเถื่อนนั่นเองครับ ตัวนี้จริงๆอ่ะการใช้งานของน้องเนี่ยหลักๆเนี่ยจะเป็นในคอนเทนต์ของตัวมังกรได้ครับ ลงมังกรได้นะ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวของเอ่อโกเลมก็ได้นะครับผมสามเอ่อนอนสีก็ได้นะครับผมตัวมากเนี่ยจะไปในคอนเทนต์ที่จะเรียกได้ว่าหนักไปทางนอนสีซะมากกว่านะครับผมเนี่ยมันจะลงนอนสีได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมนี่ประมาณนี้สามหัวได้นะ ตัวนี้สามหัวได้เพราะว่ามันมีในเรื่องของ branding ได้แต่ว่าไม่ค่อยมีคนนิยมกันนะครับผมส่วนมากเนี่ยจะเน้นในเรื่องของทีมอ่ามังกรกันมากกว่า แล้วก็จะเป็นในเรื่องของพวกเกี่ยวกับหนอนสีอย่างเงี้ยครับหนอนสีผมใช้น้องอยู่นะ คือมันจะเป็นในเรื่องของการเล่นในเรื่องของหนอนสีแบบพวกธาตุน้ำอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมให้ดู <coughs> ผมไม่แน่ใจว่า stat เออสถิติของผมมันมันโชว์ไหมนะเดี๋ยวให้ดูนะครับ เออนี่เห็นไหมนอนสีธาตุไฟครับผมประมาณนี้ อันนี้คือเป็นตัวที่ผมใช้จริงๆนะ อย่างหมวยน้ำผมก็ใช้นะครับผม อันไหนที่ผมใช้จริงอะผมก็จะบอกว่าเออผมใช้จริงๆ แล้วก็การใช้งานของมันก็คือค่อนข้างที่จะดีเลยนั่นเองนะครับ ตัวนี้จริงๆอ่ะส่วนมากเนี่ยมันจะเน้นในคอนเทนต์ในตัวของมังกรเป็นหลักนะครับ มังกรกับหนอนสีอ่ะส่วนมากจะโดดเด่นแค่นั้นนะครับผม แต่ว่าถ้าได้มาก็อยากให้เก็บไว้เหมือนกันนะครับ บางตำแหน่งหรือบางเอ่อบางคอนเทนต์บางตัวของเราเนี่ยมันขาดจริงๆเว้ยทุกคน คือตัวนี้มันช่วยได้นะผม damage มันแรงมาก จิ้มทีหน้าสั่น ตัวนี้จริงๆก็เล่นสาย damage ได้เลยครับทำ crit rate ร้อย crit damage บึ้มบึ้มนะครับมี เอ ที เค แบบหนักๆหน่อย จะเป็น rune อะไรก็ได้ครับ มันไม่จำกัด rune นะครับ เพราะว่าเราเอามาเป็นตัว damage แต่ถ้าจะเอามาลงในเรื่องของคอนเทนต์มังกรเนี่ยก็จะใส่เป็นตัวของ Extra Turn เป็นต้นนะครับ Extra Turn แม่นยำ Extra Turn crit rate นั่นเองนะครับผมอ่า <coughs> ต่อไปอีกตัวหนึ่งโอ้โหนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ครับผมสลัดน้ำนะผมเป็นตัวหนึ่งที่เก่งมากๆนะครับผมเพราะว่า skill สามเนี่ยมีทั้ง buff ดาบแล้วก็เกราะแตกไปในตัวเดียวกันนะครับผมซึ่งตำแหน่งแบบเนี้ยหรือตัวแบบนี้หายากมาก จะเรียกว่าเป็น monster ห้าดาวอีกตัวหนึ่งเลยก็ได้ครับเพราะมันเก่งขนาดนั้นทุกคนอ่าแต่มันมีข้อเสียอยู่นิดนึงครับมันชอบหักหลังเราครับมันชอบทำตัวหน้าด้านนะผม <laughs> มันเกราะแตกว่าติดสูงเอาง่ายๆครับกด skill สามเกราะแตกไม่ติดเนี่ยเหงาดาก <laughs> คือมันเป็นตัวที่แบบทำตัวหน้าเด้าอ่ะทุกคนเข้าใจ feel ว่าเออก็ เป็นตัวที่หลายคนก็ทั้งชมแล้วก็ด่าในตัว เดียวกันตัวเดียวกันน่ะตัวนี้จริงๆที่ผมแนะนำให้เก็บไว้เพราะว่ามันเก่งมากๆครับผมมันลงในเรื่องของแบบส่วนมากจะเป็นคอนเทนต์ตีคน แต่พอได้ลงแล้วมันเก่งจริงๆทุกคนก็ ตัวนี้ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับว่าพยายามทำ เอ ซี ซี ไว้แบบประมาณแปดสิบห้า ขึ้นไปจะต่ำกว่า แปดสิบห้า ไม่งั้นจะเจ็บนะครับผมแบบมันเกาะแต่ไม่ค่อยติดนะครับแล้วก็เอ่อตัวของ rune ผมแนะนำเป็น rune แบบ swift นะครับหรือ rune ฉับไวนั่นเองนะครับประมาณนั้นละกันนะเออสำหรับตัวของน้องเออสลัดธาตุน้ำนั่นเองเก่งคอนเทนต์การตีคนนะแต่ถ้าได้มาเนี่ยคือเก็บไว้เลยนะเพราะมันเก่งจริงๆนะผมอ่ะประมาณนั้นละกันนะครับ <coughs> ต่อไปครับผมก็คืออีกตัวหนึ่งก็คือลาพีชธาตุน้ำอันนี้ก็เป็น monster พาฟาร์มนะครับผมแล้วก็ลง Necro ได้นะผมแล้วก็มังกรได้ด้วย แล้วก็ลงในเรื่องของ บี เจ โฟร์ นะครับผมอ่าที่เราเรียกกันก็คือแบบสามหัวชั้นสี่นะครับแล้วก็ตัวของหนอนสีได้ค่อนข้างดี เป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเก่งมากๆนะครับผมสำหรับแก๊งลาพีชเนี่ยเก่งทุกธาตุเลยนะผมโคตรโดดเด่นนะครับผมประมาณนั้นละกันนะฮะ <coughs> ต่อมานะครับผมอีกตัวหนึ่งที่ถ้ามีเนี่ยควรเก็บไว้ก็คือตัวของน้องเอ่อแจ็คออราเคิลธาตุเอ่อธาตุน้ำตัวนี้จริงๆอ่ะการใช้งานของน้องเนี่ยเก่งไปได้หลากหลายจริงๆนะตัวเนี้ยหนึ่งลงมังกรได้ลง Necro ได้นะครับแล้วก็ ที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือตัวของน้องเนี่ยตีคนเก่งมากนะผมเก่งแบบเก่งมากอ่ะแม่จ๋า <laughs> เอ่อ กิวอซิกวอได้ Arena RTA ได้นะครับผมมันเก่งขนาดนั้นอ่ะถ้าให้คะแนนเต็มสิบผมให้สิบเลยนะตัวนี้เก่งแบบเก่งจริงๆเก่งแบบมากๆนะครับผมแต่ว่าการใช้งานแล้วก็เรื่องของทีมต่างๆมันอาจจะต้อง support นิดนึงนะครับผมตัวของน้องเนี่ย <coughs> มันจะมี passive skill ที่ค่อนข้างขี้โกงคือมันตีปั๊บเนี่ยมันจะเป็นการขโมยในเรื่องของ buff ฟ้าของศัตรูมาหนึ่งอันแล้วก็ skill เนี้ยจะแรงตามความเร็วของน้องนะครับประมาณนั้นนะครับอันนี้ผมไม่ได้แบบรีวิวรีวิว monster นะอาจจะแบบพูดให้ฟังคร่าวๆแล้วกันว่า rune ต้องเออ monster แบบนี้ทำยังไงบ้าง skill แบบไหนนะครับตัวที่ rune ที่ใช้งานของน้องส่วนมากก็จะเป็น Extra Turn นะ Extra Turn Counter นะครับผมแล้วก็ Extra Turn Nemesis อย่างเงี้ยที่ผมเจอมาแต่ถ้าเป็น content ในเรื่องของการฟาร์มเป็นหลักนะก็จะเป็น Extra Turn Crit Rate ประมาณนั้นนะครับทำ damage แรงๆหรือเจ็บๆหรือเป็น Extra Turn แม่นยำก็ได้เน้นขโมย buff นั่นเองนะครับเป็นตัวหนึ่งที่เก่งมากๆแล้วก็ใช้งานได้เยอะจริงๆนะครับผมแบบสุดๆนะครับผมอ่าต่อไปนะผมอีกอันนี้ผมมัดรวมกันเลยแล้วกันนะครับผมจากกระบุม จากกระบุมธาตุน้ำถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งเก็บไว้เลยเพราะว่ามันเก่งมากจากเอ่อจากน้ำเนี่ยส่วนมากก็จะลงในเรื่องของ Necropolis ได้นะครับผมมังกรได้นะครับกูลิมได้ด้วยนะครับผมแล้วก็หนอนสีได้ครับผมแล้วก็เอ่อสามหัวได้คือมันเก่งขนาดแบบ tier แบบถ้าเป็น สาม S ผมให้ สาม S เลยตัวนี้เก่งจริงๆเก่งมากๆแต่ว่าเงื่อนไขอาจจะต้องมีตัวของบูมเข้ามาแซมถ้าจะเก่งขึ้นไปมันต้องมีบูมธาตุน้ำเข้ามาแซมครับบูมน้ำเนี่ยมันทำให้ตัวของ damage ของตระกูลจักรเนี่ยมันจะแรงขึ้นเนาะแล้วก็เวลาที่แบบศัตรูมาตีน้องเนี่ยหรือมาตีตระกูลจักรบูมเนี่ย damage ก็จะเบาลงนั่นเองครับส่วนมากสองตัวนี้จะนิยมใส่ rune เป็น Extra Turn กับ Crit Rate กันเพื่อที่ทำ damage แรงๆนั่นเองนะครับก็การใช้งานเนี่ยเหมือนกันเลยครับไปไปได้หลากหลายจริงๆนะผมซึ่งเชียร์มากๆเชียร์จริงๆ <laughs> ถ้ามีสองตัวนี้อยู่ก็คือแบบ หวานหวานเจี๊ยบเลยนะผมอ่ะต่อไปครับปืนกลธาตุน้ำนะครับผมปืนกลธาตุน้ำเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะนิยมในการเอามาลงในเรื่องของ Necropolis เป็นหลักนะครับที่ content อื่นเนี่ยผมไม่ค่อยเจอในการเล่นสักเท่าไหร่ในช่วงแรกๆนะผมส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของ Necropolis เป็นหลักนะซึ่งตัวของเอ่อปืนกลธาตุน้ำเนี่ยถ้าในช่วงแรกๆที่เราได้มาเนี่ยไม่ต้องเอา wake นะทุกคนนะพยายามกิน skill ให้ skill ที่สองเต็มนะครับพอ skill ที่สองเต็มก็คือปล่อยจอยปล่อยใจได้เลยนะครับตัวนี้ส่วนมากจะแนะนำใส่เป็น rune อ่า Extra Turn นะครับแล้วก็ rune counter นั่นเองครับตัวนี้เก่งมากๆเก่งจริงๆนะผมแบบ โอ้โหเก่งเก่งเก่งนะครับแต่ว่าส่วนมากก็จะใช้งานในเรื่องของ Necropolis เป็นหลักนั่นเองครับจริงๆมันลงมังกรได้ด้วยนะแต่ว่าตัวปัจจุบันเนี่ยมันไม่ค่อยดีแล้วนะครับผมอ่ะก็เลยมีตัวแทนที่ดีกว่านะครับผมตัวนี้ก็จะเน้นในเรื่องของ Necropolis เป็นหลักนะครับผมอ่าประมาณนั้นแล้วกันถ้ามีเก็บไว้นะเพราะว่าเป็นตัวที่สำคัญมากๆ อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ตัวนี้คนหากันเยอะมากก็คือตัวของ Poison Master นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าดันซิมนะครับ เป็นร่างเอ่อ collab ของ Street Fighter นะครับผมประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้จริงๆอ่ะ mechanic ของการเล่นของมันเนี่ยก็คือถ้าศัตรูไม่ได้มาตีน้องอย่างเงี้ยมันก็ทำ damage แรงขึ้นอะไรประมาณนั้นเป็นต้นนะครับแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งตัวนี้จะเอามาใช้งานหลักๆเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของทีมมังกรเร็วนะครับผมอ่าประมาณนั้น ส่วนมาก rune ก็จะเป็นเน้นแบบ damage ก็ rune โทสะแล้วก็ rune ตัว A ก็ได้นะครับหรือจะเป็น rune crit rate แบบทั้งหมดทั้ง rune ก็ได้ คือตัวนี้จริงๆอ่ะมันทำ rune ไม่ได้ยากมากนะผมทุกคนแต่ว่าคือค่า perfect ของออฟมันต้องต้องสวยประมาณหนึ่งนะครับผมอ่าแต่ว่าถ้าผู้เล่นเริ่มต้นมีตัวนี้นะผมแนะนำให้เก็บไว้เลยนะครับเพราะว่าในอนาคตได้ใช้แน่ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะว่าตัวนี้ไปได้เยอะจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Guild War Sig War เนี่ยน้องก็ไปได้นะผมเอามาเล่นศาสตร์ต่อๆเนี่ยได้เลยนะผมเก่งมากๆเก่งขนาดที่ว่า monster ห้าดาวบางตัวยังไม่สามารถทัดเทียม damage ของน้องได้ทุกคนคิดสภาพแค่นั้นแหละมันเก่งจริงๆเว้ยอันนี้ผมเชียร์มากๆเลยนะครับผมอันนี้เป็น monster สี่ดาวนะครับทั้งหมดที่ถ้าผู้เล่นเริ่มต้นนะครับได้มาอยากให้เก็บไว้ส่วนมากเนี่ย monster สี่ดาวในช่วงแรกๆเนี่ยก็จะหนักใน content พี วี อี หรือการฟาร์มเป็นหลักนะซึ่ง monster บางตัวเนี่ยมันก็แบบจะเป็นเฉพาะเคสหรือเฉพาะตัวเนี่ยผมอาจจะไม่ได้พูดลง detail นะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม monster ที่ผมไม่ได้พูดมาข้างต้นก็ได้ว่าแต่ละตัวมี skill เป็นยังไงแล้วก็ mechanic การเล่นเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับผมอ่าก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้WAN KUNG ด้วยนะฮะฟู แฮมแฮมสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะฮะตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะวันนี้เราจะมาพูดถึง monster นะครับผมสี่ดาวธาตุลมที่ห้ามกินกันนะครับผมอ่าก็เป็นธาตุไฟแล้วธาตุน้ำแล้วนะ feedback หรือผลตอบรับเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะวันนี้เราจะมาพูดถึงธาตุลมซึ่งเป็นธาตุสุดท้ายนั่นเองส่วนแสงกับมืดผมอาจจะไม่ได้ลง detail เยอะนะครับเพราะว่าตัวของพี่แกเนี่ยแสงกับมืดเนี่ยไอดีเด็กอะต่อให้เป็นไอดีเด็กแค่ไหนอะไม่ได้ใช้ยังไงก็เก็บไว้ครับเพราะว่ามันหายากมากนั่นเองนะครับผมอ่าก็ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ <coughs> มาพูดกันถึงตัวของ monster สี่ดาวธาตุลมกันก่อนนะครับว่าเอ้ยแต่ละตัวเนี่ย ที่ผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยควรเก็บเนี่ยมีตัวอะไรบ้างแล้วก็ใช้งานแบบไหนนั่นเองนะครับ เอ่อเริ่มต้นที่ตัวแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะผมจะไล่เป็นตามคิวแบบเนี้ยเรื่อยๆนั่นเองนะครับตัวแรกที่ผมมองว่าถ้าได้มาควรเก็บไว้ก็คือตัวของโจ๊กเอ่อธาตุลมนะครับตัวโจ๊กลมเนี่ยจริงๆอ่ะมันไม่ได้เหมาะกับผู้เล่นแบบเริ่มต้นขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าด้วย skill ของน้องเนี่ยเป็นการตีแบบเมิร์นเดฟถึงสามครั้งซึ่ง damage แรงมากนะรวมๆกันนะน่าประมาณ สามสี่ หมื่นเลยนั่นเองถ้าทำรูแบบแน่นๆนั่นเองนะฮะตัวนี้จริงๆอ่ะการใช้งานจะเหมาะกับการเล่นศาสตร์มากกว่านะครับผมปาปาศาสตร์แบบนี้ค่อนข้างเก่งนะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะ ก็ตัวโจ๊กลมเนี่ยผมว่าไอดีเด็กๆเนี่ยถ้าช่วงแรกๆเนี่ยได้มาก็สามารถที่จะเอาไปเคลียร์พวก arena ได้อยู่นะครับ rune ที่แนะนำก็จะเป็น rune แบบพวกเกี่ยวกับเรื่องของ damage หนักๆอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะ ต่อไปครับอีกตัวหนึ่งจริงๆตัวนี้เป็น monster นอกสายตาที่หลายคนอาจจะไม่ได้รู้จักหรืออาจจะไม่ได้คุ้นเคยนะครับจริงๆตัวนี้มันเก่งนะ ตัวของโซเฟียนะครับหรือตัวของไพ่ธาตุเอ่อลมเนี่ยด้วย skill ของมันเนี่ยที่เป็นการโจมตีแบบเป้าเดี่ยวแหละ skill ที่เอ่อสามเนี่ยตีถึงห้าครั้งแล้วก็เกาะแตกได้ตัวนี้จริงๆอ่ะเอามาลงในเรื่องของ golem ได้นะครับ Necropolis ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือหนอนสีได้ด้วยรวมถึงสามหัวก็ลงได้เช่นเดียวกันนะครับเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ burst damage ได้ค่อนข้างที่จะแรงจริงนะครับผมแล้วก็สามารถที่ใช้งานได้แบบหลากหลายนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวของน้องโซเฟียนั่นเองนะครับผมอ่าก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมแนะนำจริงนะเพราะมันเป็นในคอนเทนต์ พี วี อี ได้ค่อนข้างเยอะนะครับต่อไปแล้วผมสำหรับตัวของอสูรธาตุลมนะครับผมอสูรลมก็เป็นตัวหนึ่งที่เก่งมากๆเหมือนกันนะครับผมเป็นตัวที่ทำ damage แรงนะครับผมตีบ่อยนะครับอย่าง skill passive ของมันเนี่ยมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะได้เล่น turn ต่อเมื่อเราเล่นจบ turn นั่นเองครับก็คือจบ turn ปั๊บเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เล่นต่อนั่นเองครับตัวของพี่เย็นนะครับหรือแซ่แฟ่แซ่ลมเนี่ยส่วนมากในการใช้งานเนี่ย golem ได้ necro ได้นะครับแล้วก็หนอนสีได้รวมถึงในการคอนเทนต์ตีคนอย่างพวก Guild War Sig War ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับเป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเก่งมากๆนะครับเก่งแบบเก่งเลยอ่ะตีดูดเกตได้ตีในเรื่องของแปะพิษได้โคตรเฟี้ยวนะเป็นตัวหนึ่งที่ผมปั้นเยอะนะครับปั้น สองถึงสาม ตัวมั้งในคอนเทนต์อ่า Guild War Sig War นะเพราะมันใช้งานได้เลยนั่นเองนะครับผมอ่ะ อีกตัวหนึ่งครับที่ไม่ควรกินนะครับก็คือตัวของหมวยลมหมวยลมเนี่ยเอามาเล่นในคอนเทนต์ที่จะเป็นบอสเอ่อของ artifact ธาตุนั่นเองครับผมเป็นผมเรียกว่าบอสลูตุ้มนะทุกคนจำชื่อมันไม่ได้ว่ะเออบอส artifact ประเภทของธาตุนั่นเองนะครับซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งที่แปะ rebuff เอ่อปีกแดงได้ค่อนข้างทุก rebuff เลยหนึ่ง สอง สามเนี่ยแปะได้หมดเลยนะครับแล้วก็ทำ damage ได้ค่อนข้างถี่แล้วก็รัวมากๆนั่นเองนะครับ rune ที่แนะนำก็จะใส่เป็นแบบ phase damage แม่นยำครับประมาณนั้นละกันนะครับก็เล่นได้เยอะไปได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับผมอ่ะ rune ที่ใช้งานก็แล้วแต่การใช้งานอ่ะส่วนมากผมจะใส่เป็นไฟครับผมอ่ะเป็นสามไฟประมาณเนี้ยเพื่อที่จะเป็นการ boost damage นั่นเองนะครับผมอ่ามวยลมเป็นตัวหนึ่งที่เก่งมากๆนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยจริงๆก็คือตัวของน้องราชาคนเถื่อนนะครับผมธาตุลมตัวนี้จริงๆอ่ะโดดเด่นใน golem มากๆนะครับแล้วก็หนอนสีโคตรๆเลยนะเพราะว่าตีแรงมากมีการสร้างในเรื่องของ buff ดาบได้จาก skill ที่สามเนาะ buff ดาบแล้วก็ buff speed ได้ครับทำให้เป็นตัวหนึ่งที่เป็นสามารถการสร้าง buff หรือเป็นการสร้างสถานะแบบทำให้ตัวของทีมเราได้เปรียบนั่นเองครับแล้วก็เป็นตัวที่ทำ damage ได้แรงมากๆจากตัวของเอฟเฟกต์บ้าระห่ำนั่นเองนะครับผมอ่ะตัวของน้องเนี่ยแนะนำ rune ก็จะเป็น phase damage หนักๆเลยนั่นเองครับแบบพวก rune ตัว A rune โทสะเงี้ยได้หมดเลยนั่นเองครับเก่งมากๆนะครับผมก็ยังใช้งานอยู่เลยนะปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนั้นละกันนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมสำหรับตัวของ monster สี่ดาวธาตุลมนะครับถ้าได้มาเนี่ยไม่ควรกินก็คือตัวของไดแอดตัวของไดแอดธาตุลมเนี่ยเป็นตัวที่แปะพิษได้ลดเกรดได้แล้วก็ slow ได้เหมาะกับการเอาไปลงหอมากๆนะครับแล้วก็สามารถที่ใช้ในคอนเทนต์ Guild War Sig War ได้รวมถึงในเรื่องของการตี อาร์ ที เอ ที่เป็นแบบเออแบบ สายพิษๆอ่ะมันเอาไปใช้งานได้ด้วยนะครับ stat ดีด้วยนะครับผมสำหรับตัวของไดแอดลมนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถใช้ phase ในเรื่องของโกเลมก็ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยอย่างทีมพิษอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้ แต่ปัจจุบันเนี่ยส่วนมากคนไม่ค่อยลง บี สิบ กันแล้วนะครับก็จะลงในเรื่องของ บี สิบสอง กันซะมากกว่านะครับไดแอดลมก็เลยจะโดนลดบทบาทลงไปนั่นเองนะครับผมก็เป็น monster อีกตัวหนึ่งที่ผมเรียกได้ว่าเข้าขั้นแบบเก่งไปทางโกงเลยก็ได้นะสำหรับตัวของไดแอดลมนะครับแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งนะครับผมที่เก่งมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ ผมแอบเชียร์นะจริงๆแค่ได้มาเก็บไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับก็คือโรโบลมนั่นเองครับ โรโบลมเนี่ย phase ในการใช้งานของน้องเนี่ยจะเป็น phase ของการตี content แบบตีคนซะมากกว่า skill ของมันเก่งมากๆนะ skill สองเนี่ยก็คือลบ buff ได้นะครับแล้วก็เป็นการดูดซับเกจได้นะครับทำให้เราสามารถเล่น ซี ซี ได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายนะครับแล้วก็ skill ที่สามครับเป็นการตีแล้วก็ทำให้เกิด crit stun แล้วก็เป็นการลดเกจเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่สามารถที่จะสแปมในเรื่องของพวกค่าเกจพวกแบบ อะไรพวกนี้ได้ดีมากๆนะครับผมประมาณนั้นละกันนะครับ rune ที่แนะนำของโรโบลมเนี่ยมันได้หลากหลายมากๆ แต่จะนิยมใส่กันเป็น Extra Turn กับวิวกันซะเยอะนะครับประมาณนี้นะครับก็นี่คือ monster ทั้งหมดนะครับผมของ ธาตุลมที่ผู้เล่นเริ่มต้นไม่ควรกินนะครับขาดตกตัวไหนไปก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมประมาณนั้นละกันนะส่วนตัวเนี่ยที่ผมแนะนำมาทั้งหมดเนี่ยส่วนมากผมจะใช้เองโดยตรงนะใช้เองแบบจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนั้นละกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ wankung ด้วยนะครับ